สบายดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพกลับมาพบกับรายการลูกลำโขงและกะตุ้มเม่งออนฤดีคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ ระยะเวลากว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาที่ผู้ชายผู้หนึ่ง ต่อสู้ชีวิตและกะเรียนรู้สิ่งต่างๆโดยตัวเจ้าของเองมาตลอด เรียนรู้ด้วยหัวใจ เรียนรู้ ด้วยความคิดความอ่านที่อยากจะเฮ็ดอยากจะทำ ปรับเปลี่ยนหรือประยุกต์ให้มันดีกว่าเก่า ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขามาในชีวิตหรือที่เขาพบพ้อหรือที่เขาพบเจอ มื้อนี้สิพาไปคุยกับศิลปินปราชญ์ชาวบ้าน อยู่ที่บ้านหนองเรืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรของเฮาค่ะ มื้อนี้สิไปคุยกับ คุณพ่อเดชหางนาค ค่ะกับมาหอดมาถึงแล้วนะคะกับบ้านหนองเรือหมู่1ภายใต้ชายคาบ้านหลังนี้ เป็นบ้านของอีพ่อเดชเฮาพ่อเดชหางนาค ย่างเขามานี่ค่ะเห็น ภายในบ้านนี่มี หลายๆอย่างเนาะค่ะที่น่าสนใจเดี๋ยวตอนนี้เฮาสิมาคุยกันกับอีพ่อเดชเฮาเนาะค่ะว่าที่ไปที่มาของ ของต่างๆหรืออีหยังต่างๆในบ้านนี่มีความเป็นไปเป็นมาจังไดค่ะ พ่อเดชสวัสดีค่ะ มาหอดมาถึงแล้วได้อยากให้พ่อแนะนำตัวเอง กับผู้ชมทางบ้านอีกนิดนึงเด้อค่ะว่าพ่อชื่อหยัง
พ่อชื่อ พ่อเดชหางนาค เกิดในบ้านหนองเรือหมู่1ตำบลหนองเรือ
เป็นคนกับ
เป็นคนกับบ้านหนองเรือนี่ล่ะโดด
บ้านหนองเรือเลยแม่นบ่คะพ่อ
หมู่ที่1แต่ก่อน เป็นหมู่6
เป็นหมู่หกตะกี้ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นบ้านหนองเรือหมู่1บ้านเฮา
ตอนนี้
มีที่ภายในหมู่บ้านเฮามีทั้งหมดจักหลังคาเรือนครับพ่อ ประมาณ
บ่ถึง400
บ่ถึง400
300กว่าหลัง
แสดงว่าพ่อเป็นคนกลับบ้านนี่แสดงว่าพ่อต้องรู้ประวัติความเป็นมาของบ้านนี่เป็นอย่างดี
เป็น
อยู่มาแต่น้อยๆเลยแม่นบ่คะ
อยู่มาตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดเลย
เข้าโรงเรียนก็อยู่นี่จบอยู่นี่
อยู่นี่เลยแม่นบ่คะ
จบ
เดี๋ยวมื้อนี้หนูสิมาคุยนำพ่ออยากให้พ่อเว้า เรื่องราวในอดีต ให้ฟังความเป็นไปเป็นมา แต่น้อยๆพู้น อยากให้พ่อเท้าความจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะให้พ่อเว้า สู่ลูกสู่หลานฟัง ว่า
ร่วม
แต่กี้เป็นจั่งใดแหน่
เป็นมา แต่ก่อนพ่อก็ ออกโรงเรียนป.4 มา พ่อก็มา
คุณพ่อมีพี่น้องจักคนค่ะ
พี่น้องบ่
โตพ่อ ค่ะของพ่อเอง
มันหลายคนอยู่แต่เพิ่นล้มหลังพังหน้าไปเบิดน้องนุ่ง
ค่ะ
เหลือแต่พ่อ
ผู้เดียวเดี๋ยวนี้
บ่แม่นผู้เดียวสองกับน้อง
กับน้อง
สาวผู้หนึ่ง
อ๋อค่ะ
แล้ว เพิ่นก็ยังอยู่หั่น อยู่ใต้อนามัย
ค่ะ ค่ะพ่อ
ที่นี่ อยู่จังซี่แหละสองคน อ้ายน้อง
ค่ะ แต่กี้
ที่
ครอบครัวเราก็เฮ็ดอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แม่นบ่คะ
เฮ็ดไร่ใส่นาเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำ พาเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน พ่อก็เลย ไปไสบ่ได้ เพราะหยัง เพราะบ่มีความรู้หลาย อยากสอนให้ลูกให้เต้า รู้จักนำ
ค่ะ
ว่าซั่นบางคนมันก็บ่เฮ็ดนำ
อืม
หมอหนึ่งก็หมอเกิด หมอปีหมู่เป็นพี่หมู่ก็อยู่วาริน
ค่ะ
เป็นทหาร ก็ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ พุ่นละวาริน
ค่ะ
อายุ
แต่พ่อน้อยๆตะกี้เรียนจบโรงเรียนแล้ว
60 ปี
ก็บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดหรือไป
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสเลยแม่นบ่คะอยู่กับบ้านนี่เลย
อยู่กับบ้านเฮานี่เรียนเขียนรูปวาดรูปเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่พ่อก็บ่ได้ไปเรียนไสมีตั้งแต่ นั่นเอาเอง
รู้เจ้าของว่ามักวาดรูปมักเพราะว่าหนูย่างเข้ามาหนูเห็นพวกหุ่นอิหยังหุ่นจั่งซี้อะนะค่ะพ่อมักมาแต่น้อยๆเลยบ่คะ
มักมาแต่เด้ ตั้งแต่ ออกจากโรงเรียนมา
ใช้วิธี การเรียนรู้ตรงนี้ เฮ็ดเองเรียนเอง
เห็นเขามาเล่นหนังกับหมู่ไทยหนังแต่ลุงเขาน่ะ
ค่ะ
แต่เก่าแต่ก่อน สนใจอยากเล่นอยากเป็นอยากได้
อืมเห็นเขาเอามาเล่น
เลย บุกเอง
โดย
โดยปัญญาของเจ้าของเอากระดาษ โปกแข็งเขา
ค่ะ
มาวาดแล้วก็ตัดสับ รูป พระรามพระลักษณ์ นางสีดา ทศกัณฐ์กุมภกันเฮ็ด ได้เบิด
เฮ็ดเองวาดเอง
บ้านนี้ก็เฮ็ดเองวาดเอง
ค่ะ
เขียนเอง
ค่ะ
อัน เบิ่ง เขามา แสดงอยู่ไสเล่นอยู่ไส พ่อก็ไปเบิดอันบ่อนไปฮอดวันเถอะ
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งแต่ว่าหั่ง บ่มีรถฮอดจักรยานก็บ่มีพุ่นเด้
ย่างไปบ่พ่
ย่างไปเอา
อย่างไปเอา
พ่อก็ย่างไปจังซั่นล่ะต้องต่อยโอ้ย บัดนี้มา เฮ็ด จื้อได้แล้วมาตัด อันนั้นมัน
ไปเบิ่งของเขานี่คือบ่ไปสังเกตว่าหุ่นเขา
ไปสังเกตอยู่จอมันพุ่นแล้ว
ว่าเขาตัดแบบใดรูปร่างเป็นจั่งใดจั่งซี้น่ะบ่คะ
นี่ล่ะ
พ่อรู้อยู่บ่ว่า โตหนังนี่โตหนังไอ้ประมูไทยนี่หนังบักตื้อแม่นบ่คะหนูเว้าถูกบ่
แม่น
เขาเฮ็ดมาจากอิหยังนี่พ่อรู้บ่ตอนแรก
ที่แรก
โตหนังตัวละคร
คนบ้านสิงห์คนตะกี้พ่อก็อยู่ตำบลบ้านสิงห์เนาะขึ้นตำบลสิงห์
ค่ะ ค่ะ
อยู่นี่ เลย เขาเจ้ามาก็ พ่อติดหมู่บ้านสิงห์อยู่ เพราะหยังก็สิติดนี่จะไป สอบ สิขึ้นปอขึ้นนั่นท่าน สอบสิขึ้นท่าน
มีหมู่บันสิง
หมู่มันสิงบ้าน หมู่เลยหักเลยแพงมา
ค่ะ
จนออกจากโรงเรียนมา พ่อก็เลย คิดได้ไปเป็นออกมาแล้วอายกันได้บ้าน อายหมู่
ค่ะ
อายอย่างที่ มันก็เป็นน้ำรุ่นน้ำไว้เนาะ
ค่ะ
หมู่หลายเลย หมู่จริงเจียวหักเจียวแพงกัน6-7
ตะกี้
คน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่2 คน3 คน หมู่นั่นตายนี่จากมัดเลย
ค่ะ
ว่าท่านี่พ่อก็เลย ก็หักกันดูสั้นละ เหลือกัน
มา
หาน้ำมากินในล่ะเอ้ย
มาอยู่ตรงจุด ไม่เฮ็ดหนังจังไดครับพ่อบัดนี้มา ไปเบิ่งหนังประโมทไทยไปเบิ่งหนังมึกตื้อเขามาแล้วเจ้าของเอามาวาดเองเขียนเองตัดเอง
ตัดเอง
โตแรกที่พ่อเฮ็ดนี่เฮ็ดจากอีหยังค่ะ
กระดาษแข็งปกแข็ง
โตนกระดาษ กระดาษปกแข็งนี่ล่ะ
สมมติปกแข็ง
วาดแล้วก็ตัด
ว่าเอาอันแบบมันใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ
มาตัดเลยก็
เดี๋ยวเอาไปโชว์ไสบ่บัดนี้
โซ่
งานแรกตัวเทื่อแรกเลยโชว์อยู่ไสพ่อ
โซ่น้ำบาด
นำบ้าน
แต่ก่อนบุญคุ้มบุญเดือนสาม
โตใหญ่โตใหญ่ส่ำใดคะพ่อ
บ่ใหญ่เลยสมมติปกแข็งมันสิใหญ่หยัง
ส่ำ ประมาณนี้บ่ค่ะ
นั่นล่ะ
ทั้งสูงทั้งอันนี้
ทำนั่นล่ะ
ส่ำนี้แม่นบ่
ย่างสูงโตสูงโตบ่
ค่ะ
โตใดมันสูงก็เฮ็ด
ส่ำไม้บรรทัดหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ ก็เลย
งานแรกงานแรกเลยโชว์
งานแรกกันเอิ้นหมู่ได้มา
มาเบิ่ง
หมู่ผู้ใดสนใจก็มา
ค่ะ
น้อยกว่าก็สร้าง ใหญ่ทอกันก็ตามแต่ว่าทอกัน มีอยู่2-3 คนเท่านั้นล่ะหมู่นั้น
ค่ะ
มีแต่น้องแต่นุ่งเบิด
ค่ะ
บ้านนี่ก็เลยว่าเฮ็ด ได้ไปฮอดบ้านดอนแฮด
บ้านดอนแฮด บ้านดอนแฮดนี่อยู่
อยู่ซานเมือง
ทางยโสเข้าไปในเมืองบ่ค่ะ
ออกจาก
โอ
อันนั้น้มา
อันทางออกไปอำนาจพุ่นบ่ค่ะ
แม่นล่ะ
เอาไป
ออกจากโรงพยาบาลมากันพอดีเลยวัน
เอาไปโชว์
กระเจ้ามาจ้างโอนแล้ว
เขาเจ้ามาจ้างเลย
แม่น
หลังจากที่งานแรกเอาหลังจากที่งานแรกเนาะค่ะพ่อเราเอา หนังประโมทไทยนี่โชว์อยู่ในหมู่บ้าน
30
โชว์ในหมู่บ้านหรือว่าเล่นในหมู่บ้านเทื่อแรกหลังจากนั้นก็มีผู้มาจ้าง
แม่น
ผู้มาจ้างให้ไปแสดงแม่นบ่พ่อ
แม่น
อันนี้คืองานที่สอง
งานที่สอง
ค่าจ้างเท่าใดพ่อตะกี้
30 บาท
30 บาท
งาน
เล่นจักชั่วโมง
ห่วย เอาแต่หมู่เบิ่งเป็น
เอาแต่ผู้เบิ่ง เฮาเขียนบทละครหนังที่เฮาเอาไปฉายนี่เฮาไปแสดง
จื้อได้ใน สมองเลย จื่อได้นำ
เรื่องแรกเรื่องหยังพ่อที่เอาไปแสดงให้เพิ่นเบิ่ง
รามเกียรติ์
รามเกียรติ์ เรื่องแรก
ครับ
เรื่องแรกนะคะเป็นหนังประโมไทยเรื่องแรกที่พ่อเดชเฮาเอาไปแสดง ให้ได้ชมกันนะคือ รามเกียรติ์ รามเกียรติ์เรื่องแรกเนาะพ่อ
รามเกียรติ์เรื่องแรก
ผู้ไปเชิญ จักคนค่ะ
ผู้ไปเชิดบอก
ค่ะ
3-4 คนเท่านั้นล่ะ
3-4 คน
คือว่ามันห้องน้อย
อ๋อ
ตัวหนังก็น้อย
ตัวหนังก็น้อยเนาะค่ะเป็นหนังตัวหนังนี่ที่เฮ็ดมานี่คือเป็นกระดาษแข็งเนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้ได้ปรับเปลี่ยนเป็นหนังอย่างอื่นบ่ค่ะไอ้หมายถึงว่าตัวหุ่นตัวละครนี่ไหมคะหรือว่าใส่แต่ใส่กระดาษแข็งอย่างเดียว
บ่ ใส่กระดาษแข็งอย่างเดียวเพราะว่า พ่อบ่มีทุน สิ เฮ็ด ที่ ไปจ้างเขาไปซื้อเขามา
ค่ะ
บาในหมู่
แต่ว่าตามที่จริงแล้วเพราะว่า หนังนี่เพิ่นใส่เป็นอีหยังค่ะถ้าตามที่เพิ่นที่พ่อเห็นมาตั้งแต่พ่อน้อยๆแล้วได้เบิ่งที่เขาเอามาเล่นเป็น
มันทิ้งเอามานี่เอาสังกะสี สับสังกะสี
สังกะสี
สังกะสี
สังกะสีหลังคามุงบ้านนี่บ่พ่อ
ครับ
เอามาตัดคู่
แต่ว่าสังกะสีมันสังกะสี แบนเด้บ่แม่นเป็นผู้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ